นานๆเห็นทีเนวิน ส่งสารถึง 1 แฟนบอลบีจีหลังบุรีรัมย์ชนะ 3-0 เข้าชิง FA คัพเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ถามหาแฟนบีจีรายหนึ่งถ้ามาบุรีรัมย์ทักมาหาด้วยจะจัดเต็มให้ วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ควันหลงหลังเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะบีจีปทุมยูไนเต็ด 3-0 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ FA คัพ 2024-25 ไปพบกับเมืองทองยูไนเต็ดวันที่ 24 พฤษภาคมนี้อยู่ในเส้นทางลุ้น 4 แชมป์ต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามย้อนไปในเกมชิงแชมป์สโมสรอาเซียน 2024-25 รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 มีแฟนบอลบีจีกลุ่มหนึ่งถามเนวินว่าขอได้ไหมเกม FA คัพและเนวินตอบกลับไปว่าเดี๋ยวจัดให้ 2 ลูก หลังเกมทีมข่าวไทยรัฐไปถามถึงแฟนบอลกลุ่มดังกล่าวกระทั่งเป็นที่มาซึ่งเนวินรู้สึกจะชอบใจและได้โพสต์ถึงแฟนบอลเด็กรายนี้ว่าถ้ามาบุรีรัมย์แวะมาหาลุงด้วยจะจัดเต็มให้เนวินโพสต์ว่า2-1 ลุงแถมให้ครับ ปีหน้ามาเจอกันอีกนะครับ แฟนบีจีน่ารักทุกคน เมื่อวานมากันเยอะจริงๆ พิเศษสำหรับหนุ่มน้อยในคลิปถ้ามาบุรีรัมย์แวะหาลุงด้วยนะครับ ลุงจะจัดเต็มให้ครับ